สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะให้รวยรายวัน กับหุ้นกินบายเนาะ เอาให้วิ่งไว้สองก็หาเขามา ส่องเซียนซาอุพาโศกพิตรวย เอฟ ซี แต่ว่า บอกไว้ก่อน เอฟ ซี พยายามเบิ่งให้ดีๆเด้อหรือจะเสียเงิน วิ่งรูดเท่านั้นนะเด็กเด่นนั่นนะ เอาซุเมอร์เขาบอกหลายดอก ขี้ไรหาได้จะ ย่างบ่ได้หาได้สองพันหรือพันหานี่นะมือหนึ่งในที่นะ มาบอกเราคูณหาเสียเดือนหนึ่งรูปบาทนี่เขาเอาน้อยๆเนี่ย จ้อๆเนี่ย ได้สองพันเขาก็ได้ใส่ห้าร้อย ท่านไปกับเสี้ยนสมิตรได้กับได้รวยกับรวย ให้รวยรายวัน เอา เอฟ ซี โชคมันนำกันเด้อสวัสดีครับผม